กัณฑ์ชูชก ว่าด้วยพราหมณ์ผู้มีความโลภ ขณะที่พระเวสสันดรและครอบครัวกำลังบำเพ็ญเพียรอยู่ในป่าเขาวงกต ณ เมืองทุนวิท มีพราหมณ์ชรายากจนผู้หนึ่ง ชื่อชูชก อาศัยอยู่ ชูชกเป็นคนโลภมาก และมักใช้คำพูดหลอกล่อ เพื่อขอทรัพย์สินจากผู้อื่น เขาได้เงินมาจำนวนหนึ่ง และมอบให้ภรรยาสาว ชื่อนางอมิตตา เก็บรักษาไว้ แต่นางอมิตตาใช้จ่ายเงินจนหมด เมื่อชูชกกลับมาจึงตำหนิภรรยา ภรรยาของชูชกจึงกล่าวว่า ท่านเองก็แก่ชราแล้ว จะหาภรรยาคนอื่นที่ดีกว่าเราได้อย่างไร หากท่านต้องการให้เราอยู่ดูแล ท่านต้องไปหาทาสหรือทาสีมาให้เราใช้งาน ชูชกจึงตัดสินใจออกเดินทางเพื่อตามหาพระเวสสันดร เพราะได้ยินข่าวลือว่า พระเวสสันดรเป็นผู้ทรงศีลและบริจาคทุกอย่างที่ถูกขอ ชูชกจึงหวังจะไปขอพระโอรสทัตธิดา คือชาลีและกันหาของพระเวสสันดรมาเป็นทาสรับใช้ภรรยาตน ชูชกต้องเดินทางด้วยความยากลำบากอย่างยิ่ง ท่ามกลางอันตรายจากป่าและสัตว์ร้าย เมื่อมาถึงทางเข้าป่าเขาวงกต เขาได้พบกับนายพรานที่เฝ้าทางอยู่ นายพรานจำได้ว่า ชูชกเป็นพราหมณ์ขอทาน และคิดว่าชูชกอาจจะเป็นคนชั่วร้ายที่คิดจะทำร้ายพระเวสสันดร จึงจับชูชกไว้และทุบตีด้วยความโกรธ ชูชกใช้ไหวพริบในการเอาตัวรอด เขาแสร้งทำเป็นว่า เรามาในฐานะทูตของพระเจ้าสัญชัย คือพระอัยกาของเด็กทั้งสอง เพื่อนำพระโอรสธิดาของพระเวสสันดรกลับคืนสู่เมือง นายพรานเมื่อได้ฟังดังนั้น ก็เข้าใจผิดคิดว่าชูชกเป็นผู้มีบุญคุณและเป็นคนดี จึงปล่อยตัวชูชกไป พร้อมทั้งชี้ทางและบอกรายละเอียดการเดินทางไปยังอาสมของพระเวสสันดรให้แก่ชูชก ข้อคิดจากกันนี้ กันชูชก 1. ผลของความโลภ แสดงให้เห็นถึงความโลภที่ไม่สิ้นสุดของชูชก ที่เป็นแรงผลักดันให้ต้องยอมเสี่ยงชีวิตเดินทางในป่า เพื่อเพียงต้องการหาทาสมารับใช้ภรรยา 2. ปัญญาในการเอาตัวรอด ชูชกใช้ความเฉลียวฉลาดในการพูดโกหก อ้างตนเป็นทูต